สวัสดีครับผมกำลังจะให้คุณพ่อของผมนะครับซึ่งได้ ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์แบบดั้งเดิมมาจากเชียงใหม่อ้าวพ่อเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าขนมนี้ได้มายังไง
อันนี้มาจากชุมชนจีน ยูนานโดยตรง ซึ่งมาตั้งถิ่นฐานอยู่ที่ชายแดนไทยพม่า ที่อำเภอเชียงดาว ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ของจีนยูนาน ชื่อบ้านอรุโณทัย
พ่อไปสอนหนังสือมาไหม
ใช่ตำบล เมืองนะอำเภอเชียงดาวนะครับ ในเทศกาลไหว้พระจันทร์นี้โรงเรียนแถบนั้นถึงกับหยุดทีเดียวเพราะว่า นักเรียนส่วนใหญ่ก็ เป็นลูกหลานของพี่น้องชาวจีนนี่เองครับนะอันนี้เขาเอามาให้คุณครูเขาเมื่อวานนี้ ผมไปนิเทศแถวนั้น ครูก็เลยมอบให้เป็นที่ระลึกนะครับ
เนี่ย มาจากเชียงดาวนะครับใส่เครื่องบินมาเลย รสชาติเป็นไงครับพ่ออาชิม
โอ้ชั้นเยี่ยมเลยตรงกับต้นตำรับเลยครับ
ชิม เนี่ยต้นตำรับเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมชิมหน่อย ข้างในมีอะไรบ้างครับดูสิ ไม่น่าเชื่อว่าโรงเรียนหยุดกันเลยนะวันนะ นี่ฮะ มันจะดำๆไม่ใช่มีไส้แบบ
มีไส้ถั่ว
ไส้ถั่วไส้ถั่วเนี่ยฮะหน้าตาแบบนี้เลย ผมชิมหน่อย แป้งเขาจะบางฮะ มีไส้ถั่วนะฮะ นี่เป็นชุมชนจากชุมชนจีนนะฮะ ก็ขอแชร์เล่า ประสบการณ์ให้ฟังนะครับซึ่งพ่อผม นำมาจากหมู่บ้านอรุโณทัยอำเภอเชียงดาวใช่ไหมพ่อ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณครับ